สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคือการทำนายดวงความรักรายปักษ์ให้ผลในช่วงระหว่างวันที่ 16 ถึง 30 กันยานะคะ การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ผลของไพ่ก็อาจจะเกิดขึ้นสลับกันด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นให้คุณนำเอาสิ่งดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ อะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยไม่เสียหาย แต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆในเรื่องความรักเด็ดขาดนะคะ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างค่ะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมานะคะ สำหรับ ชาวกันย์น่ะนะคะ ในช่วงวันที่ 16-30 กันยาเนี่ย ดาวศุกร์อะ มาอยู่คู่กับดาวพุธนะ ในเรือนวินาศเลยนะ เพราะฉะนั้นในเรื่องความรักอะอาจจะต้องระวังหน่อย เรื่องอารมณ์อะไรต่างๆ ความรักซ้อนด้วยนะคะ ในบางคู่นะต้องบอกแบบนี้ ในบางคู่ก็ต้องระวังเรื่องอารมณ์อะไรต่างๆด้วย ความรู้สึก เครียดๆอ่ะมันมีไม่ว่าจากเรื่องความรักเอง หรือว่าจากเรื่องของการทำงานนะคะ มันก็จะมีเข้ามาบ้างในช่วงที่พุธกับศุกร์อยู่คู่กันนะคะ คนโสดนะคะ ระมัดระวังการที่มีความสัมพันธ์แบบลับๆแอบๆเก็บๆ หรือมีคนเข้ามาแล้วหวังให้เราอะไปกินน้ำใต้ศอกหรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้น อันนี้ให้ระวังไว้เลย เพราะว่าพุธกับศุกร์อยู่คู่กันเป็นดาวคู่ลุ่มหลงมัวเมานะคะ อันนี้ก็คือให้ระมัดระวังไว้นะคะ โอเคค่ะ มาดูกันที่ไพ่กันบ้าง เริ่มจากคนมีคู่ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัด ชัดเจนและไม่ชัดเจน เป็นคนที่คบหรือคุยกันมามากกว่า 6 เดือนขึ้นไปถือว่ามีคู่นะคะ มาดูรวมกันตรงนี้ได้เลยค่ะ ใบแรกนะคะคือไพ่ The Empress จริงๆอะ โดยรวมเนี่ยถือว่าดีมากเลยนะ คนมีคู่อะ ก็ถือว่า ในช่วงกลางเดือนน่ะมีความสุขนะ นะคะ โดยเฉพาะฝ่ายหญิงนะคะ รู้สึกมีความสุข มีความเย็นใจสบายใจ พอเวลา มีความสุข มากๆ <laughs> มันมี5ถ้วยมา กำลังจะมีความสุขกับตัวเองและพึงพอใจอยู่แล้วเชียว นะคะ มันมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่เห็นไหม มันมีการหยุมหัวกันบ้างนะคะ ในบางคู่เป็นเรื่องอารมณ์ ในบางคู่เป็นเรื่องรักสามเศร้าก็ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นให้ระวังไว้เลย มันอาจจะมีเกิดขึ้นคือเรื่องอารมณ์เข้ามานะคะ หลังจากนั้นคือขึ้นไพ่สี่ดาบ ความสัมพันธ์อะส้มต้องบอกว่า จะมีคนหนึ่งที่โรแมนติก แต่อีกคนหนึ่งอาจจะไม่ได้โรแมนติก ซึ่งก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันแบบ มันโรแมนติกบ้าง ไม่โรแมนติกบ้าง มันจะขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะคะ ความสัมพันธ์ในหลายๆคู่อยู่กันเหมือนเพื่อนกันแหละ อยู่กันจนเหมือนรู้กันทุกเรื่อง ชินกันเหมือนเพื่อนกันเนี่ยเป็นอารมณ์นั้นเลย นะคะ มีงานเข้ามาเยอะ สิ่งที่ทำให้ ในความสัมพันธ์มีปัญหาหรือมีอุปสรรคในช่วงนี้ส่วนหนึ่งมาจากงานเหมือนกันนะคะ คือไพ่8ไม้เท้าหัวกลับมาจากงานได้ มาจากภาระในการทำงาน การที่ไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกันน่ะ การที่ไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกันนะคะ หรือว่าภาระงานมันทำให้ไม่มีเวลาสวีทหรือพูดคุยกันอะไรประมาณนั้นน่ะ นะคะ ไม่มีเวลาสวีทกันมันก็ทำให้ อารมณ์เสียได้แหละ นะคะ อันนี้คือคิงถ้วยหัวกลับด้วย นะคะ เครียดกินเยอะไม่ค่อยมีเวลาให้กันประมาณนี้นะคะ จะกลับมาทำความเข้าใจกันได้นะคะ ก็น่าจะเป็นในช่วงปลายเดือนเลยนะคะ 6 เหรียญ ส่วนหนึ่งที่ทำให้อีกคนหนึ่งไม่โอเคกับอีกคนหนึ่งเนี่ยนะ มันคือเรื่องของการที่มีใครคนหนึ่งในที่นี้เป็นคนสาธารณะนะคะ <laughs> 6 เหรียญเนี่ยเป็นในลักษณะของคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนใจกว้างกับทุกๆคน แต่บางทีเนี่ยไม่ค่อยใจกว้างกับคนในบ้าน คนในบ้านก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย อยู่ต้องใจกว้างกับคนในบ้านก่อน อยู่ต้องใจกว้างกับเราก่อน แล้วค่อยไปใจกว้างกับคนข้างนอก แต่คนที่เขามีเคมีสาธารณะคนนี้เขามองว่า คนในบ้านก็ต้องเข้าใจสิว่าจริงๆแล้วเราเหนื่อย แต่การกระทำสิ่งดีๆกับคนข้างนอกบางทีมันมีส่วนในเรื่องการทำงานให้เข้าใจกันบ้าง อะไรประมาณนี้มันก็จะเป็นอารมณ์ที่ประมาณว่าก็น้อยใจ น้อยใจ คืออุปสรรคเล็กๆนะคะ คือเป็นเรื่องของอารมณ์น้อยใจไม่มีเวลาให้กันมากกว่า แต่ในส่วนของอุปสรรคใหญ่ๆ มันคือเป็นเรื่องของการที่มีเคมีสาธารณะและทำตัวเป็นคนสาธารณะแบบว่า ไปมีความสัมพันธ์รักซ้อนด้วยแบบนี้ นะคะ มันไม่ใช่แค่ใจดีมันเลยเถิด นะ เป็นในเรื่องการมีความสัมพันธ์ซ้อนด้วย เจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ย คิงถือถ้วยเนี่ยเป็นในลักษณะของคนเจ้าชู้ได้นะ ประมาณนี้ ก็เลยทำให้เกิดการไม่พอใจกันขึ้นนะคะ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์บ้าง ความรักซ้อนบ้างนะคะ การทำงานที่หนักเกินไป เยอะเกินไป ไม่มีเวลาให้กันนะคะ มาดูกันที่ ไพ่ผู้มีอิทธิพลกับชาวกันย์ ขึ้นไพ่ transformation นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ นะ ต้องระมัดระวังสุขภาพของชาวพิจิกด้วยนะคะ คือชาวพิจิกอ่ะ เขาอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากไปต่อในความสัมพันธ์หรืออยากเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ก็ได้นะ เขามองว่าบางทีไพ่ใบเนี้ย ถ้าส้มมองจาก ความรู้สึกของส้มเอง ส้มมองว่า เขาแค่ไม่รู้ว่าเขาต้องทำยังไงมากกว่า มันเกิดการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์อยู่ตลอดเวลา แล้วเขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องเดินไปทางไหน มากกว่า เขาไม่รู้ว่าเขาต้องทำตัวยังไง ส้มมองว่าเขาออกแนวเคว้ง มากกว่า มันอาจจะไม่ใช่อารมณ์อยากจบด้วย อาจจะมีในบางคู่นะคะ ความสัมพันธ์ที่มันเปราะบางต้องระมัดระวัง แต่ชาวพิจิกในบางคนมีความรู้สึกว่าฉันต้องทำยังไง เวลามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นฉันต้องทำยังไง ฉันไปไม่ถูก ฉันทำไม่ถูก ก็ได้นะคะ อีกใบหนึ่งนะคะ คือ Star Seed ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ การที่เขายังอยู่กับคุณนะวันนี้มันก็เป็นเรื่องความทุกข์ใจในเรื่องบนเตียงซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ เขา ยังไม่อยากจะรับผิดชอบคุณมาก ถ้าเกิดเขาอยู่ในแง่มุมที่ยังไม่ได้แต่งงานกับคุณนะ จะเป็นอารมณ์ที่เขารู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมจะรับผิดชอบคุณ เขาเป็นคนสบายๆ คนนี้ในบางคนน่ะ เป็นคนชอบเที่ยวก็ได้ เป็นคนไม่อยากจะรับผิดชอบใคร แม้กระทั่งว่าเขาแต่งงานกับคุณแล้ว เขาก็ไม่มีเบอร์2เบอร์3แบบเลี้ยงเลย แต่เขาจะเป็นการเที่ยวไปเรื่อย เข้าใจใช่ไหม ประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นในการรับผิดชอบการดูแล take care ที่เขามีให้กับชาวกันอ่ะ อาจจะลดน้อยลง เขาค่อนข้างชิล ต้องบอกแบบนี้ มีติดขี้เกียจอ่ะ ผ่อนคลายบ่อย ผ่อนคลายเก่ง ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลผ่อนคลายเก่ง ผ่อนคลายบ่อย มันดีกับเขานะ ซึ่งชาวกันอ่ะ ถ้าเกิดต้องการให้เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะ เราต้องปล่อยวางนะ เราถึงจะสุขภาพจิตดีอ่ะ <laughs> ถ้าเราปล่อยวางไม่ได้นี่เราจะเครียดกับเขามาก เพราะเขาก็ชิวๆ <laughs> นะคะ Knight of Swords อัศวินดาบ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลเหมือนกัน ใจร้อนนะ บางทีเขาใจร้อนนะ ไปบีบมากไม่ได้เด้อ แต่ถ้าเกิดว่าเวลาที่เขาต้องการเราเขาจะมาไวเลยนะ อารมณ์ร้อน ต้องระวัง อารมณ์ชั่ววูบ อารมณ์ร้อนต้องระวังให้มากเลยอันนี้นะคะ เอามาดูกันนะคะ ถ้าเกิดไม่ขึ้นราศีคนของคุณมาดูตรงนี้ได้ทุกราศี ส้มมองว่านะตอนนี้สิ่งที่ต้องระวังกันนะก็คือเรื่องของการเดินทาง ถ้ามีอารมณ์การทะเลาะอะไรกันนะอย่าทะเลาะในขณะที่ คุณหรืออีกคนหนึ่งอยู่บนถนนหรือขับรถอยู่อะไรอย่างเงี้ยหรือทำงานอยู่ก็ตามอ่ะ เวลาจะมีปัญหาเคลียร์กันหรือคุยกันให้นั่งนิ่งๆ อยู่ในที่ที่เรารู้สึกว่ามันปลอดภัยแล้วก็นั่งคุยกันดีกว่า เพราะมันอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้อ่ะมันเหมือนสมาธิมันฟุ้งซ่านแล้วมันต้องขับรถมันต้องทำงานไม่ดี แม้กระทั่งจะหาเวลาหยุมหัวกันก็หาเวลาให้ดี <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวมาเสียใจทีหลังนะ นะคะ แล้วก็ ในความรู้สึกนึกคิดของคนคนนี้เองอ่ะ บางทีเขามีอารมณ์ร้อนนะ ช่วงเนี้ย เอาแต่ใจ อารมณ์ร้อนมี นะคะ บางทีอารมณ์เขาเปลี่ยนง่าย บางทีเขามีความรู้สึกว่า ไม่ไปต่อก็ไม่ไปต่อก็ได้ แต่สุดท้ายเขาก็ไม่กล้าเสี่ยง ส้มมีความรู้สึกแบบนั้น คือมันอาจจะมีอารมณ์ชั่ววูบว่า ถ้าเกิดมีการชาวกันถ้าเป็นคนพูดบ่อยแล้วชอบบอกเลิกอ่ะ เขาก็จะบอกเลิกก็เลิก แต่ไม่ เข้าใจใช่ปะ เพราะเขารู้ว่าถ้าเกิดว่าเลิกจริงๆอ่ะ มันก็คือการเลิกไปเลย มันกลับมาไม่ได้แล้วมันกลับมายาก เขาคิดแบบนั้น เพราะฉะนั้นเขาจะไม่เสี่ยงทำอะไรที่เขารู้สึกว่า เป็นการพูดไปโดยไม่ได้คิด เขาจะไม่ทำ จะ คือพูดโดยไม่คิดอาจจะทำอะเปลี่ยน พูดโดยไม่คิดอาจจะทำแต่ในเรื่องการกระทำจริงๆเขาจะไม่ทำ ถ้าเกิดเขายังรักคุณอยู่นะ ในอีกกรณีหนึ่งคือเขาเป็นคนที่แบบเขารู้สึกแบบอยากพักผ่อนอะ ถ้าเกิดชาวกันต้องการให้เขาทำอะไรมากอะ บางทีเขารู้สึกว่าเขาอยากพัก เขาอยากกลับไปเป็นตัวเองแบบไหนก็ได้นะแบบเจ้าชู้หรือไม่เจ้าชู้ก็ได้เขาอยากไปเป็นตัวของตัวเองบ้างในบางทีเขามีความรู้สึกแบบนั้นวืดขึ้นมา ว่าแบบเฮ้ยมันเกินไปละจุกจิกเกินไปละอยากกลับไปเป็นตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ส่วนใหญ่ส้มจะบอกเลยว่าเป็นอารมณ์ชั่ววูบเพราะฉะนั้นน่ะชาวกันอาจจะต้องใจเย็นๆหน่อย นะคะถ้าเกิดเราร้อนใส่เขามีร้อนกลับเหมือนกันนะ นะคะให้ระวังไว้ คนโสดนะคะ คนโสดสนิทโสดมีคนเก่าโสดมีคนคบหรือคุยไม่ถึง6เดือนนะคะ โสดสนิทมีใครเข้ามาไหมมีชาวต่างชาติมีคนไกลมีชาวต่างชาติเข้ามา ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลเข้ามาไวเข้ามาเร็ว แต่ว่า เขาต้องการเรื่องบนเตียงมากกว่าอาจจะเข้ามาทางเพื่อนฝูงเคยรู้จักกันแบบนี้ก็ได้นะคะแต่เขาต้องการเรื่องบนเตียงกับเราอ่ะ มันเหมือนเปอร์เซ็นต์ของเรื่องบนเตียงมันเยอะมากกว่าการที่จะมาผูกพันกับเราในระยะยาวหรือรับผิดชอบอ่ะอันนี้ให้ระวังด้วยนะความลุ่มหลงอะไรเงี้ยเนาะอย่าไปรีบตามเขานะชาวธาตุลมมีเข้ามาชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันก็มีเข้ามาจีบเหมือนกันนะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกก็มีเข้ามาแต่ปากไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะคะแต่ก็จะเป็นในแง่มุมที่บางคนอาจจะเจ้าชู้ก็ได้แต่ในแง่มุมถ้าเกิดเป็นโสดก็อาจจะปากไม่ค่อยดีนะแต่ก็คือชอบคุณแหละประมาณนี้นะคะ ชาวจริงๆชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกอะ บางทีเราเจอคนเจ้าชู้ได้เลยนะที่เขาทำให้เราต้องเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบมันยุ่งเหยิง คือเขายังจัดการตัวเองไม่เสร็จเราก็มาจีบเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะคะอันนี้ให้ระวัง ก็อย่างที่บอกว่าในอีกกรณีหนึ่งคือ คุยไปจีบไปแล้วเรารู้สึกว่าคนนี้พูดจาไม่ค่อยดีเลย <laughs> มีในส่วนของอาการปากไม่ดีแต่ว่าก็อาจจะยังคุยไปต่อยังให้โอกาสยังคุยกันไปต่อชาวกันช่วงนี้ค่อนข้างขี้เกรงใจนะคะ เราอยากมีครอบครัว ชาวกันช่วงนี้นะ ชาวกันที่เป็นโสดนะ ช่วงนี้อยากมีครอบครัวนะอยากมีลูก ลึกๆคุณอยากมีลูกมากกว่า คุณ อยากมีโมเมนต์เป็นแม่บ้าน อยากมีคนมาเลี้ยงดูเป็นแม่บ้านถามว่า จริงๆชอบชาวกันชอบทำงานในบ้านอยากทำงานในบ้านเนี่ยอยากเป็น feel แบบเป็นแม่บ้านแบบไม่ใช่ขี้เกียจนะแต่คือ เป็นแม่บ้านอะทำอะไรอะทุกอย่างอะแม่บ้านอะกับข้าวกับปลาทำสวนอะไรอย่างเงี้ยอยากทำแบบเนี้ยแต่ว่าเรื่องจริงก็คือ <laughs> ว่า ชาวกันจะมีโมเมนต์ที่ต้องทำงานนอกบ้านด้วย นี่คือเรื่องจริง แล้วพอกลายเป็นว่ามีคนมาคุยกับคุณแล้ว คุณก็รู้สึกว่าก็เกรงอกเกรงใจอ่ะ คุยกันไปแล้วก็รู้สึกว่าเราคงไม่ได้เป็นแม่บ้านหรอก แต่ว่ามันก็เกรงใจแล้วคุยกันไปแล้ว ส้มอยากให้คุณแบบใจเย็นๆนะ อยากให้คุณค่อยๆเลือก อย่าเพิ่งรีบร้อน ไม่อยากให้คุณตัดสินใจด้วยความขี้เกรงใจอ่ะ นะ ถ้ารู้สึกว่าไม่ใช่ ก็ให้หยุดไว้ก่อน หรือว่าคุยกันว่ารับได้แค่ไหนดีกว่านะ ประมาณนี้ เอามาดูกันที่คนโสดที่มีคนเก่า โสดมีคนเก่าระมัดระวังกับชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ ที่มันมีเรื่องยุ่งเหยิงกับเรื่องคนที่มันยังมาข้องแวะอยู่นะคะ กับชาวธาตุลมจะเหมือนมีการกลับมาเป็นเพื่อนกันได้นะ ชาวกันกับชาวธาตุลมน่าจะมีการเปิดโอกาสให้มีการกลับมาเป็นเพื่อนกันได้ กับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน มีการเปิดโอกาสมีการพูดคุยกัน ค่อนข้างเข้าใจกับชาวธาตุดินด้วยกัน เพราะว่าเป็นไทยเดียวกันก็สามารถพูดคุยกันได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าจบแล้วจบเลยจะเป็นกับชาวพิจิกนะ นะคะ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลเนี่ย จะกลับมาเหมือนเป็นเพื่อนก่อน แต่เป็นเพื่อนที่เป็นเฟื่อน คือเขาพยายามที่จะ กลับเข้ามาแบบ คือในบางคนน่ะ จะใช้การที่แบบค่อยๆเข้ามาแล้วก็ หลอกล่อให้เรามีความสัมพันธ์ด้วยอ่ะ เพราะว่าเขารู้สึกติดใจในเรื่องบนเตียงกับเรานะคะ แต่ในบางคนน่ะก็คือใช้ความรุนแรง ใช้อารมณ์ในการที่จะแบบต้องการมาเผด็จศึกหรือกลับมาแบบไม่ยอม ออกไปจากชีวิตคุณก็ได้ อันนี้ให้ระมัดระวังอารมณ์ไว้นะคะ ในส่วนของคนโสดที่มีคนคบหรือคุยไม่ถึง6เดือนนะคะ ในการคุยกันเนี่ยบางทีอ่ะมันมีเรื่องราวของคนรอบข้างด้วย แล้วก็ ความสัมพันธ์อาจจะมีการลดความสัมพันธ์ลงได้ เพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องของความรักสามเศร้าหรือ แค่เป็นเรื่องทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ได้นะ การไม่ค่อยมีเวลาให้กันก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่ทำให้มีฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าอยากยอมแพ้ ไม่ค่อยมีเวลาให้คุณเป็นคนของประชาชนเรารู้สึกว่า เราไม่ค่อยโอเคเลย แต่สุดท้ายก็น่าจะมีการเปิดตัวหรือว่ากลับมาพูดคุยหรือเคลียร์กันใหม่นะ ส้มมองแบบนี้นะคะ ระวังกับชาวพิจิกนะคะ ที่อาจจะมีการแบบ หรือชาวต่างชาติก็ได้นะ ที่อาจจะมีการแบบไม่ไปต่อหรือความสัมพันธ์เปราะบางนะคะ กับชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลความสัมพันธ์จะเป็นไปอย่างรวดเร็ว และรวดเร็วมากในเรื่องของเรื่องบนเตียง เพราะฉะนั้นส้มจะบอกเลยว่าใจเย็นๆจ้า ควบคุมตัวเองดูให้ดี เพราะมันมีอะไรบางอย่างที่ส้มมองว่ามันเป็นรายละเอียดปลีกย่อยในเรื่องความสัมพันธ์ที่คุณจะต้องเรียนรู้ไปอีกนะ อย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ Ten of Pentacles นะคะ อันนี้วิธีการวางตัวที่ดี เพื่อให้ความสัมพันธ์ดีของชาวกันนะคะ 10 เหรียญหัวกลับ คนที่มีคู่ลดเวลาในการทำงานทำเงินหน่อยค่ะ <laughs> ความสัมพันธ์คือความโรแมนติกมันลดน้อยลงเพราะว่า คุณแบ่งเวลาไม่ถูกแล้วช่วงนี้การทำงานทำเงินมันกินเวลาเรื่องความรักแล้ว มันไม่สมดุลแล้วค่ะ ถ้ามีคู่ต้องพยายามจัดเวลาให้มันสมดุลกันนะคะ ต้องมีเวลาให้แฟนด้วยนะคะ ต้องมีเวลาแบบ มาทำกิจกรรมร่วมกันบ้าง ให้ได้พูดคุยในเชิงคนรักกันบ้างนะคะ ลดเวลาการทำงานลงบ้างนะคะ บอกเลยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหาได้นะ แล้วก็คนโสดนะคะ คนโสดก็ไม่ให้ไปข้องเกี่ยวกับคนมีคู่ คือบางทีมีคนเข้ามาเปย์เรา มาทำดีกับเรามากๆ เป็นคนดีแลดูดีทุกอย่าง แต่เขามีคู่อยู่แล้วอ่ะ อย่าเข้าไป แบบนี้เลยนะคะ ง่ายๆ อย่าเข้าไป เขาเป็นคนดี เขาเปย์เรามาก เขาดูแลเรามาก แต่เขามีคู่แล้ว แสดงว่าเขาไม่ใช่คนดีในเรื่องความรักค่ะ เขามาหลอกเรานะคะ เขามาลวงเรา ประมาณนี้ ไพ่ออราเคิลนางฟ้าบอกอะไรชาวกันบ้างค่ะ ไพ่ออราเคิลนางฟ้าบอกว่า achievement นะคะ ให้มีเป้าหมายร่วมกันเวลามีปัญหาอะไรกันนะ คิดถึงเป้าหมายที่เราเคยมีร่วมกันน่ะ เราต้องการอะไร นะ บางทีเป็นการก่อร่างสร้างตัวเราก็ต้องเข้าใจกันหน่อยว่าบางทีเวลาอาจจะมีให้กันน้อย หรือก็อาจจะต้องมีการปรับยืดหยุ่นกันบ้าง ในเรื่องการทำงานในเรื่องการมีเวลาให้กัน แต่อย่าลืมเป้าหมายที่มีร่วมกัน บางทีพอคบๆกันไปเนี่ย อยู่ๆกันไปเนี่ย อีกคนนึงลืมเป้าหมายว่า อ้าว คู่เราเราต้องการที่จะมีนู่นมีบ้านมีรถมีเงินนี่นะ แต่กลายเป็นว่าไปว่าคนที่ทำงานหนักว่าไม่มีเวลาให้ อ้าว คนที่ทำงานหนักก็งงดิ ตกลงว่าเป้าหมายเรายังเป็นเป้าหมายเดียวกันอยู่เปล่าวะ ก็ต้องมาคุยกันในเรื่องเป้าหมายกันใหม่แหละ ว่ายังเป็นเป้าหมายเดียวกันอยู่หรือเปล่า อย่าลืมเป้าหมายในการใช้ชีวิตความรัก คนโสดพยายามพูดคุยกับคนที่เข้ามาให้ดีว่ามีเป้าหมายร่วมกันหรือเปล่า เป็นเป้าหมายคล้ายๆกันไหม เพราะว่าถ้าเกิดเป้าหมายไม่เหมือนกัน ในเรื่องของการใช้ชีวิตหรือแม้กระทั่งงาน มันจะมีปัญหาในภายหลังได้นะคะ Beautiful Souls จิตวิญญาณที่สวยงามในการแก้ปัญหาสำหรับคนมีคู่ง่ายนิดเดียว การใช้ความเมตตาในการคุยกัน อย่าใช้การหยุมหัวในการคุยกันมากนัก นะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ให้คุณเมตตากับตัวเองไว้ก่อน เห็นคุณค่ากับตัวเองไว้ก่อน จิตวิญญาณที่สวยงามคุณต้องมีให้กับตัวเอง ให้คุณค่ากับตัวเองไว้ก่อน เมื่อคุณให้คุณค่าและรักตัวเองได้ คุณจะรู้ว่าใครรักคุณจริงและคุณควรจะเลือกใคร เนี่ยกอดตัวเอง โอบกอดตัวเองก่อนนะคะ การที่เราไปให้ใจคนอื่นหรือเมตตาคนอื่นในขณะที่เรายังไม่ได้เป็นอะไรกันน่ะ มันอาจจะทำให้ มีส่วนที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอะอยากลดคุณค่าเราได้นะ ถ้าเกิดเราไปให้ใจเขามากเกินไป มันจะต้องมีการกักไว้บ้าง ส้มไม่ได้บอกว่าไม่ให้คุณไม่จริงใจนะ ให้คุณจริงใจได้ แต่ไม่ใช่แบบ ให้หมดใจอ่ะ มันต้องกักใจไว้บ้าง นะคะ อย่าให้ทั้งหมดนะคะ เทคชาร์ควบคุมค่ะ การควบคุมอารมณ์ตัวเอง ควบคุมในการพิจารณาตัวเองกับคนอื่น คืออย่ารีบร้อน คนอื่นรีบกับเรา เราอย่าไปรีบ กับเขา เขารีบกับเรา เรายั้งยั้งไว้ก่อน ในเรื่องการดูคนใหม่ๆอะเนาะนะคะ ในส่วนของการอยู่ด้วยกันก็ควบคุมอารมณ์ตัวเอง ส่วนใหญ่นะ คือควบคุมอารมณ์ตัวเอง ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ไม่ควบคุม เข้าใจที่ส้มพูดป่ะไม่งงนะ ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ผ่อนคลาย คือควบคุมอารมณ์ร้อนน่ะ ให้มันผ่อนคลาย หรือว่าถ้ามันเป็นเรื่องความผิดเล็กๆน้อยๆในความสัมพันธ์น่ะ เช่นเรื่องไม่ใส่ใจหรือว่าอะไรปล่อยวางได้ขอให้ปล่อยมันดีต่อสุขภาพ นะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องใหญ่ๆเนาะก็ต้องมีการควบคุมกันบ้าง แต่ก็ต้องมีศิลปะในการควบคุมนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาวกันย์ ขอให้ชาวกันทุกคนมีความรักที่ดีนะคะ โชคดีในความรักทุกคนแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ